สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่ง ดั้มซิ่งนะคะ ก็ทุกคนวันนี้เป็นวันที่ โซแซดมากเลย ไอจะร้องไห้แล้วนะ วันนี้ก็อากาศร้อนเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าตอนนี้แดดยังไม่มา มามาหายหายนะคะ วันนี้ก็เจ็บ เจ็บคางมาก เพราะว่าแบบ เป็นสิวอ่ะ มันแบบว่ามันจะเกิดสิวอ่ะทุกคน อืม ใหญ่ด้วย โคตรปวดอะทุกคน แล้วก็ ปีนี้อ่ะเพิ่งเป็นเม็ดที่แล้วอ่ะ ตรงตรงแก้มเนี่ยฝั่งเนี่ยที่มิ่งกระพริบตา เป็นนิดเดียว เม็ดเดียวด้วย แล้วก็หายแล้ว อันนี้คือเม็ดที่สองแล้วเม็ดใหญ่ด้วย ของปีแล้วทุกคน เพราะว่า ไม่ค่อยเป็นสิวเท่าไหร่ อะไร ไปจ้า คิดว่าเรียกอะไร ได้ว่าพี่พี่เขาโดนหมากัดด้วยนะทุกคน แต่เขาบอกว่าหมากัดไม่เจ็บนะ ไม่เจ็บเท่าตอนเขาฉีด อะไรอ่ะ อีหยัง อีหยัง อะไร จอดทำไม จอดทำไม <laughs> จอดทำไม อ่านี่ให้ดูเบาะนะทุกคน พี่เขาเรียกอะไรหรือเปล่า ไม่หรอก น่าจะไม่ อืม นึงนะ ทุกคนแล้วเข้าใจความรู้สึกคนไม่ไม่ไม่ค่อยเป็นสิวไหม มันเจ็บมาก แต่ว่า ไม่เคยเป็นแบบ ไม่เคยเป็นจนต้องบีบออกหรืออะไรอย่างงี้นะคะ คือมันจะเป็นประมาณนี้ แล้วหรืออาจจะเยอะเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่ามันไม่เป็นจนแบบจนต้องบีบแล้วมันเป็นแผลอะอย่างเงี้ย เห็นไหม ไม่ค่อยมีสิวเลยนะ แต่ตรงแก้มอะตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะมีเหมือนแบบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไร เหมือน อะไรสักอย่าง แต่มันเล็กมากเลยนะ ถ้ามองอย่างเงี้ยมองไม่เห็นหรอก แต่ว่าถ้าสัมผัสอะสัมผัสได้นะ แต่ว่ามันก็จะ นิดเดียว มันปวดมากนะทุกคน ตั้งแต่เช้าอ่ะ ปวดมาก เพิ่งเป็นเมื่อ เมื่อวาน วันนี้เห็นชัดขึ้น เมื่อวานไม่ค่อยเห็น อ่ะ อย่านอกเรื่องละกัน มาแล้ว แต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้น บอกว่าทำไมถ่ายแต่หน้าตัวเองไม่ยอมถ่ายรถน่ะก็เวลาพูดอ่ะถ้าไม่เห็น ถ้าเห็นแต่รถก็ว่าแบบอ๋อทำไมไม่เห็นหน้าถ้าเห็นแต่หน้าอ้าวทำไมไม่เห็นรถก็ไม่รู้จะทำยังไงเลยนะอ๋อถ้าเท่ากันก็รายการถ้าเท่ากันถ้าเท่ากัน มาแล้ว ต้องบอกความ แต่ใจพูดตรงไม่ใช่คนแบบนั้น ไม่ใช่แบบนั้น มิ่งไม่ใช่คนแบบนั้นนะ เรื่องจริงไม่ใช่ในฝัน แต่ว่าพูดถึงฝันแล้วเมื่อคืนฝันดีมาก ไม่อยากตื่นจากฝันเลยอะทุกคน ฝันไรไกลไกล นี่จ้ะ แต่ว่าไม่ได้ฝันแบบ เห็นเลขเห็นอะไรนะทุกคน เออ คือมิ่งอ่ะมิ่งเป็นพวกแบบ แบบว่า บ้าพวกเครื่องเขียนอ่ะทุกคนแล้วแบบมีสีแบบ ยี่ห้อหนึ่งที่มิ่งอยากได้มากแต่มันแพงมากนะคะแล้วมันก็แบบเวลาทำแล้วมันสวยนะ เอาทีนี้อ่ะมิ่งก็ชอบไปดูคลิปที่เขาทำที่เขาวาดให้ดูนะคะซึ่งแบบมันสวยมากไอ้มิ่งก็อยากได้นะคะแต่ว่าไม่มีตังค์ก็คือแบบมันแพงอะแพงแพงแบบเกินกำลังเรานะคะ นะมันก็หลักพันแหละทุกคนทีนี้นะทีเนี้ยเมื่อคืนอ่ะมิ่งฝันว่าได้ไปประเทศเขา อืมพอได้ไปประเทศเขาแล้วก็ได้ใช้สีนี้อ่ะไม่รู้ว่าได้ ฝันเก็บไปฝันอ่ะก็เก็บไปฝันอ่ะทุกคนคิดดูว่าคลั่งรักแบบสีขนาดไหน สำหรับแบบว่าคนที่ชอบแบบเครื่องเขียนเนาะเขาก็จะชอบกันนะคะ เนาะ เหมือนแบบคุณชอบรถดำนะคะคุณก็ชอบชอบคุณชอบรถแมคโครคุณก็ชอบชอบ และ อะไรก็ช่างนะแต่ผมชอบคุณ <laughs> หยอก หยอกซื่อๆดอก อันนี้ก็พี่ต้อมหมอความนะพี่ต้อมพี่ต้อมเอ๋ยใจเย็น นะจ๊ะแล้วก็ไม่รู้อันนี้ยังยังไม่ได้ไปดูที่เทเขาเลยนะไม่รู้ว่าเขาเทอยู่ตรงไหนนะคะ เห็นเขา ตอนตอนที่มารอบที่แล้วอ่ะคิดว่าทำอันนี้เสร็จแล้วจะเสร็จเลยอันเนี้ย คิดว่าทำบ่อนี้เสร็จแล้วจะเสร็จเลยอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เลยคิดว่าจะเสร็จตั้งแต่วันนั้นแต่ว่าเขาก็มาทำตรงนี้ต่อนะคะ แปลกๆนะคะพอกางร่มปุ๊บแดดหายปั๊บนะคะ เลิศที่สุดค่ะ นี่เราพาไปดูฝั่งนี้นะคะทุกคน นี่รถแมคโครกำลังทำมา เนี่ยจ้ะ อ้าวพี่ยักษ์สุดหล่อของเรามาแล้วจ้าคุณนา ก็อยากจะขอบคุณนะคะคนที่มาชมคลิปทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศนะคะก็ อันที่เม้นมานะคะมิ่งก็จะ อ่านอ่านออกบ้างอ่านไม่ออกบ้างนะคะ <laughs> ก็จะมีเข้าแปลภาษานิดหน่อยนะคะ ไม่นิดหรอกเยอะอยู่เพราะว่าเขามาจากประเทศแบบบางคนมันแบบว่าเป็น อันนี้แหละแต่ว่ามันอาจจะว่า มันต่างกันนะทุกคนมันต่างกันใช่มันต่างกัน ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่จ้า วิ่งไปแล้ว วันนี้เราก็แวะมาสักนิดสักหน่อยนะคะ เราจะไปดูที่เทด้วยไหม ไกลไหม เราจะ ไปทีมงานนะคะก็มีหลายสิบทีมงานเลยอยู่แถวๆนี้นะคะ แต่ว่าไม่รู้เขาอยู่ส่วนไหนบ้าง เห็นแค่ประมาณ สามสี่ทีมงานนี่แหละค่ะ นะคะแล้วก็แบบมีทีมงานที่เราไม่รู้จักด้วยแล้วก็มันจะเขินๆอายๆนะคะเวลาเข้าไปมันก็จะเกรงใจเขานิดนึงนะคะ ค่ะก็โอเคค่ะทุกคน สักพักเดี๋ยวเราจะออกไปแล้ว ตรงตรง วันนี้ก็เหมือนไบโพล่าเลยนะทุกคนเดี๋ยวก็เศร้าเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็อะไรก็ไม่รู้นะคะไม่รู้ว่าเป็นหรือยังนะคะ เป็นอะไรคะเป็นเป็น เป็นอะไรไม่รู้เนี่ย เริ่มอาการบอดี อันนี้คือรถผู้ใดค่อยบอกเคยเห็นเลย คุณพี่มาแต่ใสค่ะ วัยรุ่นทำกิน ไปจ้า มืดไหม กลัว กลัว กลัวมัวแต่มองกล้องมัวแต่ถ่ายแบบมัวแต่มองแบบภาพที่เราถ่ายอยู่คลิปอยู่อะแล้วมัน เผลอตกอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบฉุกคิดตลอดเวลาเฮ้ยเราอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอย่างเงี้ยเออ ก็นะ ค่ะเดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะ บ๊ายบายนะคะ ว้าวรถข้าพเจ้า เออเป็นยางโง่เอง ไม่มีที่จอด โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดั้มซิ่งด้วยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ขอบคุณทุกทุกคนเลยนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเอาออกแล้วทาแป๊บเดียวแล้วก็ออกแล้ว